เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Nissan Sunny Neo รถบ้านแท้ๆเลยราคาย่อมเยา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองราคานี้เกินคุ้มมากๆครับ เป็นโฉมอเมร่ายังครับคันนี้ปีศูนย์หนึ่งเครื่องดีเกียร์ออโต้เครื่องหัวฉีดพวงมาลัย power ครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มนวลเลี้ยวสุดไม่ดังแอร์เย็นฉ่ำน้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆเลยนะครับไม่เคยแก๊สประหยัดน้ำมันด้วยเกียร์ไม่กระตุกโดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยครับกับราคา สามหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับรูปทรงยังสวยงามสีสันสวยงามอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างแม็กเดิมโรงงานครับรถเดิมๆท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเล่มเอกสารชุดโอนครบภาษีหกหกเบาะมีริ้วรอยมีตำหนิบ้างครับตัวเบาะแบบนี้เลยครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าของเครื่องเดิมๆนะครับไม่มีรอยชนตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนครับเจ้าของถ่ายให้ดูกันชัดๆเลยภาษีตุลาหกหกนะครับคันนี้สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ